รับวันนี้นะคะ MadamPam ก็มาในเวอร์ชั่นจินนี่จ๋ากันอีกแล้วนะคะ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  <laughs> หลายคนก็คงชอบจินนี่จ๋ากันไปแล้วนะคะสำหรับเวอร์ชั่น สองพันสอง ราตรี พันพันราตรีที่จินนี่ไม่เจอใครๆอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้วนะคะ สองพันยี่สิบสอง ราตรีค่ะ สวยแปลกแหวกแนว สวยๆไม่ได้แดกแปลกๆได้แล้วล่ะกู <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เรามากันในลุคนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะบอกไว้เลยว่าวันนี้เนี่ยอัดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หลังจากที่เราฟังเพลงของสาวๆ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี ก็ทำให้เราสะเทือนถึงตับไตและไส้พุง เพราะว่าอะไรคะ เลเลเลวกาอ่ะ <laughs> สองพันสอง ราตรีเป็นเพลงที่เราชอบมากไง เห็นน้องๆก็แต่งกันสวยฉ่ำกูก็อยากแต่งบ้างอะไรบ้าง นี่นี่นี่ติดสกอตเทปแล้วนะคะ ทาแป้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเรามาลง shading แล้วก็แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะ ที่ MadamPam ขายสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนที่จะแต่งหน้าข้าพเจ้านายวิลพัฒน์ศรีสกุลเมคีขอสาบานว่าสิ่งที่พูดในคลิปนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้ขำนะนี่เรื่องจริงนะเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปนี้เนี่ยอ่ะก่อนอื่นนะคะเรามาใช้ shading ปัดไปก่อนเลยเพลงที่ฟังเนี่ยถามว่าชอบไหมเอาตรงๆนะเพลงจะดังได้หรือไม่ดังเนี่ยอยู่ที่กระเทยล้วนๆเลยนะคะถ้าอ่ะวันนี้เราใช้คอร์สลุกนะคะอันนี้เป็นเซตอย่างนี้แบรนด์คลอนลุกนะคะอ่ะปัดไปค่ะถามว่าเพลงจะดังไม่ดังนี่อยู่ที่กระเทยนะคะดาราจะดังไม่ดังก็อยู่ที่กระเทยเพราะกระเทยเนี่ยพูดสามวันก็ไม่จบนะคะอะไรที่ห้ามไม่ให้พูดก็จะพูด <laughs> อันนี้คือสิทธิพิเศษของกระเทยนะคะและเราก็จะบอกว่าวันนี้เราจะมาแต่งโทนม่วง midnight นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาใน สองพันสอง ราตรีสวัสดิ์ <laughs> สองพันสอง ลาบวชเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ สองพันสิบสอง เอ้ยไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีสวัสดิ์อีกแล้วลาบวชสักพรรษาหรือ <laughs> ลาสิกขาบทก็ได้ <laughs> หลังจากฟังเพลงแล้วทุกคนคะเม้นมาหน่อยสิคิดว่าอย่างไรสำหรับตัว MadamPam เนี่ยขอบอกไว้เลยค่ะไม่ชื่นชมแต่ก็ไม่ด่าเพื่อความตั้งใจเนี่ยเราให้ห้าเต็มสิบด้วยความรู้สึกนะคะเพราะว่ายังไม่โดนใจกระเทยเท่าที่ควรแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้อย่างหนึ่งก็คือคนพูดถึง สองพันสอง ราตรีเยอะมากถามว่าเพราะอะไรกระเทยสาบค่ะ <laughs> แต่ถามว่าเพราะไหมก็เพราะแนวแบบว่าเอาใจคนรุ่นใหม่ยุคใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระเทยรุ่นเก่าๆหรือว่าเป็นผู้หญิงหรือใครก็แล้วแต่ที่ฟังเนี่ยไปผงไปผับไปเทคอะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช่หรอยังไม่ใช่ปะไม่ช่วงนี้ก็ช่วงกักตัวอีดอกทองเขาเลยให้ฟังแบบเบาๆมึงก็ชักอยู่ในบ้านนั่นแหละเออเปิดไปเวอร์ชันนี้สองพันยี่สิบเอ็ดลาบวชอืม เอาวันนี้เราก็มาจะมาทาตากันเก๋ๆเขียนคิ้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็มานั่งฟังมาดามตอแหลแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะคะอันนี้เราจะใช้ Baby Bright นะคะสีดำเนี่ยมาเขียนขอบตานะคะเพื่อที่จะให้ตาเนี่ยสว่างและสดใสเอาไม่ใช่แล้วล่ะอ่ะเอาสีดำมันจะสว่างได้ไงแม่อีดอกตาบอดสีแล้วอาเฉียงออกมาสี่สิบห้าองศายาวๆเลยค่ะเราจะเขียนตาแบบยาวๆ froggy eye อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะเรามาทานี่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 ทาไปอย่างนี้ อ่าแล้วก็ใต้ตาด้วยเขาบอกว่าทาตาเนี่ยเซ็กซี่วันนี้เราใส่คอนแทคเลนส์สีเทานะคะสีแบบว่าผีดิบนิดนึงนะคะผีดิบหรือผีสุกก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยกูไปซื้อเนี่ยไม่มีการตัดขอบใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นช่วงนี้เนี่ยเขาฮิตตาฝรั่งตาผีกันนะคะแล้วก็แนะนำว่าถ้าจะใส่เนี่ยให้ใส่ตัดขอบจะได้ไม่ดูน่ากลัวนะคะอ่านี่อย่างงี้อ่าแล้วถามว่าทำไมปีนี้จินนี่ถึงไม่ออกมาแอนนาบอกว่ารอสองพัน <laughs> อีกยี่สิบปีนะคะสองพันสี่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวจินนี่ก็จะออกมาพอสองพันสี่สิบเอ็ดปุ๊บอีดอกแอนนาขาปาเข้าไปหกสิบแล้วกูจะเต้นกันรอดไหมคะ <laughs> ไม่รอดนะคะและสุดท้ายก็คือไม่รอดก็คือไม่รอดนะคะMadamPamพักก่อนนะคะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราแบบว่านึกถึงวันเก่าๆแล้วก็ทำให้เรา happy แล้วก็มีความสุขนะคะแต่เรื่องที่จะเล่าอ่ะมันมีมากกว่านั้นเดี๋ยวสมัยก่อนทุกคนนึกออกไหมคะMadamPamเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนMadamPamทำอะไรมาบ้างมีใครจำได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเนี่ยจำได้แต่เรื่องคุณวิทย์อิสัก <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาใช้ base ทาตาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลิปสติกก็ได้มั้งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอนซีลเลอร์นะคะวันนี้เราใช้ของแนร์นะคะวันนี้เราจะทาสีม่วงให้ชัดเราก็ต้องแบบว่าใช้สีแบบว่าสว่างสว่างนิดนึงอ่าทาไปที่เปลือกตาเพราะอะไรคะการลงสีเนี่ยมันคือกระดาษขาวทาแล้วมันก็จะชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าทาบนสีดำเนี่ยถามชัดเจนไหมไม่ชัดนะคะเราต้องมีความชัดเจนค่ะอ่ะเดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยไปอยู่หลังถามว่าMadamPamคะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยด้วยด้วยความค่านิยมนะอ่ะบอกก่อนค่านิยมของคนสมัยก่อนคือได้แต่งหน้ากองถ่ายเนี่ยคือดีแต่ถามว่าชีวิตจริงเนี่ยกูไม่อยากอยู่กองถ่ายค่ะทั้งโขกจิกสับแบบสารพัดโอ๊ยคือแบบว่าอยู่กองถ่ายนี่คือเหนื่อยมากถ้าเป็นกระเทยเนี่ยก็คือจะไม่ถ้าใครได้ไปทำงานกองถ่ายเนี่ยทำได้ก็บุญถ้าทำไม่ได้ก็คือลาออกนะคะมีอยู่สองอย่างแค่นั้นเองอ่ะแล้วคราวนี้นะคะเราก็จะมาทาตากันด้วยนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ที่มาจากเยอรมนีนะคะ Bright Matte ค่ะ นึกถึงอะไรรู้ปะนึกถึง Bright Matte นึกถึงดินสอตราม้าสิบสองสียี่สิบหกสีสี่สิบสีสมัยเรียนตอนประถม <laughs> ถามว่าทำไมต้องมีสี่สิบสีมาเรียนเนี่ยคือลดมากอันนี้เนี่ยอีเจชิสุเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อีเจเอ็กแบรนด์ชิชิเขาส่งมาให้อ่ะมีม่วงไล่เฉดเลยจ้ะม่วงน้ำเงินม่วงดำม่วงเขียวม่วงโอ้มีสารพัดจัดไปเลยก่อนอื่นนะคะเรามาใช้สีม่วงค่ะสว่างนิดนึงนี่สว่างเหรอเอาม่วงน้ำเงินแล้วกันเอาเอาม่วงน้ำเงินแตะไปที่เปลือกตาแล้วก็ blend ค่ะตรงกลางตาก่อนแล้วก็ blend สีขึ้นมา เคยไปอยู่เบื้องหลังแล้วความหลังของเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรคะตอนนั้นเนี่ยปี สองพัน อะไรราตรีอะที่ว่าอะไรวะ สองพันสอง ราตรีออกมาแล้วเป็นอัลบั้มที่สองเป็น สองพัน อะไรไม่รู้อะลาบวช <laughs> อะไรก็ไม่รู้แล้วพอเสร็จปุ๊บเราไป casting งานหนึ่งไปแต่งหน้างาน casting เออตอนนั้นน่ะอีสัตว์ให้ไปนั่งเฝ้าทั้งวันได้ สองพันห้าร้อย นะคะปัญหามันมีอยู่ว่าเราก็แต่งหน้าโน่นนี่แต่งไปเรื่อยแต่งไปสวยอะไรอย่างเงี้ย feel นางเงือกอะไรเงี้ยกูก็เอาเงาเงาเนี่ยทาใต้ตาเป็นเงามารุ่นนั้นเลยนะแล้วพอเสร็จปุ๊บอีผู้เอ่ออีเจ้าของอะบอกว่าไม่ได้เรื่องเลยซึ่งเราไปโฆษณาเนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นอะไรที่แดกแล้วไม่อ้วนจะสวยเหมือนกับนางเงือกนะคะแล้วคนที่มา casting เนี่ยเยอะมากกูก็แต่งพันเป็นระวิงเลยค่ะกูก็แต่ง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 แน่นไปเลยค่ะอ่ะแล้วเราก็มาใช้สีม่วงอ่อนนะคะสี blue เหรอเอ้ยอะไรนะสีม่วง purple เสียงผิด purple นะคะอันนี้เป็นเครื่องบรรณาการค่ะจาก เจ เอ็กซ์ นะคะมาจากเยอรมันเลยค่ะผ่านการฆ่าเชื้อโควิดเรียบร้อยแล้วถามว่า เจ เอ็กซ์ เป็นไงบ้างนะคะยังไม่ตายนะคะไม่ได้ติดโควิดค่ะ <laughs> อีเจ้าของแบรนด์ก็ตายยากยังไม่เห็นกระเทยตายกันจากโควิดเลยนะคะอ่ะแล้วเล่าต่อพอเสร็จปุ๊บอยู่ๆรู้ไหมเจอใครเบลหรือวาวาวะที่ยังไม่ได้แต่งงานอะพี่เบลหรือพี่บ่าวหวาวะน่าไป casting งานนี้ด้วยแล้วสิ่งอย่างหนึ่งเราก็แบบว่าไปแต่งหน้าเขาโอ้ยบุญมือบุญบารมีมากค่ะแม่ขาเราก็เลย happy มากซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงดาราขาลงช่วงแกรมมี่เนี่ยจะเงียบๆหน่อยแล้วก็พี่เขาก็เริ่มอายุมากขึ้นแล้วเด็กใหม่ๆเนี่ยมันก็มาพอมันมาเสร็จปุ๊บมันก็แย่งงานในอีดอกทองพวกนี้เนี่ยอะ เอาไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> อ่ะเราก็มาใช้ม่วงดำค่ะขยี้ไปค่ะอ่ะแล้วก็ blend ออกมาค่ะอ่าสีมันก็จะติดทนนิดนึงเพราะอะไรคะเราใช้พู่กันขนขโมยช้างแมมมอสหกชิ้นเก้าร้อยบาทนะคะทาไปอ่ะ blend สีให้เข้ากันนะคะ blend ไปค่ะอ่อนกลางเข้มอ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเข้มสุดนะคะอ่ะจิกยาวๆไปค่ะอ่ะแล้วเราก็เจอพี่เข้าไปแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็นั่งคุยบอกว่าอุ้ยมา casting โฆษณาด้วยกูว่าต้องได้พี่เขาแน่เลยค่ะเสร็จปุ๊บกูถามทีมงานบอกหุยพี่เขาดังขนาดนั้นเนี่ยมางานโฆษณาเจเล่ด้วยเหรอสรุปค่ะพนักงานในกองถ่ายบอกโอ๊ยมา casting ไปเขาก็ไม่เอาหรอกถามว่าทำไม ดาราใหญ่เรื่องมากอ้ายแม่ค่ะ กรี๊ดสิคะช็อกไหมช็อกมากแม่อ่ะเดี๋ยวค่ะที่ใช้สีน้ำเงินดำเลยค่ะทาไปที่หางตาคือช็อกนะคือเราคิดในใจแบบว่าโอ้ยนางต้องได้ได้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนางต้องได้ตำแหน่งนี้แน่นอนเพราะเรานึกในใจเลยด้วยความดังผลิตภัณฑ์สินค้าเขาเนี่ยก็จะต้องแบบว่าดังแน่นอนสุดท้ายค่ะแป๊กค่ะนางไม่โดนเลือกค่ะเป็นกูกูร้องไห้เลยนะคะซึ่งรู้สึกโดยว่าแบบใจร้ายว่ะทำไมไม่เลือกเขาวะแบบว่ามาแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ยแก๊งนางเงือกแล้วก็อุ้มออกมาจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งดูสิช่องเก้าการ์ตูนเนี่ยหลังช่องเก้าการ์ตูนเนี่ยออกตลอดนะคะ MadamPam ก็นั่งดูตลอดคือแบบตกใจอ่ะไม่คิดว่าเบื้องหลังของวงการก็ก็อย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าวงการบันเทิงอะค่ะ เราก็ช็อกมากแต่ถามว่าเราชอบพี่เขาไหมเราชอบนะพี่เขาน่ารักมากแล้วพี่เขาเป็นกันเองมากเขาก็แต่งหน้าแต่งทำผมกันมาเองแล้วนะไม่ต้องอะไรมากก็แค่เราก็มาเติมเกล็ดเกล็ดเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยเขาดังนะทำไมไม่ได้งานล่ะกูโกรธมากวันนั้นน่ะแต่ถามว่ากูไม่ใช่คนจ่ายตังค์ไงกูเลยพูดมากไม่ได้นะคะ <laughs> และหลังจากนั้นค่ะจิ้มไปที่สีดำค่ะแล้วทาไปที่หางตาค่ะฟาดไปอีกทีหนึ่งตรงที่หางตาดำๆเนี่ยแหละอ่ะฟาดไปยาวๆเลยค่ะแม่ฟาดไปค่ะอีกนิดเดียวถึงกกหัวค่ะแล้วค่อยหยุดอืมนี่อย่างงี้ แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ทาตาให้เหมือนเดิมนะคะจิ้มสีอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย <laughs> ลืมรู้สึกเสียความรู้สึกมากเพราะว่าชื่นชอบพี่เขานะคะแต่ทีมงานเนี่ยไม่เลือกซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาเป็นดาราดังอยู่แล้วอ่ะเขาเป็นใบเบิกทางอ่ะแล้วโฆษณาแบบว่าถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยได้รับเลือกอ่ะอันนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับทางแบรนด์นะคะเราจะบอกว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่เลือกเพราะอะไรเพราะว่าดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วค่าตัวก็น่าจะสูงนะคะน่าจะ production ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่เราสะเทือนใจกับคำว่าทีมงานเล่าว่าเรื่องมากเนี่ยดาราใหญ่อะเขาเรื่องมาก <laughs> ไม่เอาตายแล้วกูแบบว่าโอ้โหโดนปัดตกเลยแบบว่าเป็น feel แบบว่านางงามเข้ารอบสิบคนสุดท้ายอะแล้วโดนปัดตกตรงนั้นเลยแต่ไอจุด peak กันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอกมันไม่ยุติธรรมอะไรอย่างนี้ไงพี่เขาก็หุ่นสวยเสียเลยนะใส่ชุดนางเงือกแล้วก็โดนอุ้มขึ้นมาจากทะเลแบบสวยๆเด็ก เข้าไปค่ะสวยค่ะกูว่าต้องปังแน่นอนพอเสร็จปุ๊บพี่คะถ้าพี่ฟังอยู่เนี่ย <laughs> หนูเชียร์พี่นะคะแล้ววันนั้นเนี่ยแพมเป็นคนที่แต่งง่ายพี่เองนะคะพี่เบลหรือพี่หวาหวาไม่รู้เนี่ยเพราะกูเข้าใจว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดกูยังจำชื่อไม่ได้เลยนะคะจำได้ว่าอยู่วงไชน่าดอลแค่นั้น <laughs> ศิลปินยุคเก้าสิบนะคะอันนี้ทาไปแล้วค่ะม่วงรอยเลยค่ะใช้สีม่วงอ่อนม่วงอ่อนอ่อนไหนวะเมื่อกี้ให้สีอะไรวะ อ่ะอีดอกใช้ไปใช้มาจำไม่ได้อ่ะขยี้ไปค่ะใต้ตานะคะแต่ที่พีไปกว่านั้นนะกูไม่ได้เคืองอะไรหรอกเคืองเก้งคนที่มาแคสนางเงือกประมาณห้าสิบคนถามเอากี่คนเอาสี่คนเอาสี่คนย้ำว่าสี่คนสี่คนนั้นน่ะได้รับเลือกแล้วพอเสร็จปุ๊บกูก็จะแบบว่าเป็นคนที่จะต้องเป็นช่างแต่งหน้าแล้วมันไม่มีผู้หญิงอะในห้องอะที่จะให้อุ้มอี MadamPam ก็เลยไปเป็นนางแบบให้อุ้มซึ่งคนที่มาเนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ชายแท้นะคะเป็นเก้งหมดเลยหน้าตาหล่อหน้าตาดีนะคะหลายคนหน้าตาดีมากค่ะแต่อีดอกกูเกลียดคนหนึ่งมากเลยนะคะมันพูดว่าไงรู้ไหมโอ้ยไม่เอาหรอกไม่อุ้มหรอกอีเนี่ยตอนนั้นน้ำหนักแค่แบบว่าห้าสิบห้ากิโลนะคะคือผอมมากอีเก้งสาวใส่บิ๊กอายสีดำเนี่ยวันนั้นกูจำมึงได้แล้วมึงพูดว่าอะไรรู้ไหมมึงพูดว่าไม่อุ้มหรอกหนักจะตายกระเทย แหมเดี๋ยวกูควักบิ๊กอายเลยนะอีดอกทอง <laughs> อีนั่นค่ะเม้นค่ะเมาส์ค่ะดาค่ะไม่อุ้มหรอกหนักจะตายเปลืองแล้วมึงก็ตกรอบกูหัวเราะสะใจมาก <laughs> นะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะบอกไว้เลยว่าเราสะใจมากที่มึงไม่ได้งานนะคะถึงหน้าตามึงดีขนาดไหนแกนจมูกมึงจะยาวขนาดไหนหรืออะไรก็แล้วแต่บุญไม่มีบารมีไม่ถึงมึงก็ไม่ได้งานโฆษณานี้นะคะอ่ะใครบ่นกูว่าหนักเนี่ยตกรอบหมดเลยค่ะสรุปอีกคนที่ได้เนี่ยคือพี่หนวดเดี๋ยวกูจะไปหารูปก่อนน่าจะ search ใน Google ก็น่าจะเจอแหละตอนนี้เนี่ยเราทาตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะและหลังจากนั้นนะคะทุกคนจะเห็น MadamPam เนี่ยไม่น่าจะเป็นนักร้องได้นะคะน่าจะเป็นยักษ์จินนี่ <laughs> รับบทยักษ์จินนี่ใน สองพันยี่สิบเอ็ด ลาบวช <laughs> อ่ะเรามาใช้ glitter นะคะซึ่งเป็นสีดำๆม่วงๆอ่ะทาไปค่ะที่เปลือกตาแหมพอสอนนี้แล้วมันไปถึงไหนแล้วนะคะชะนีกับกระเทยเนี่ยแยกกันไม่ออกแล้วน้องบอสซัมเนี่ยก็สวยสวยเหลือเกินนะคะแต่มีซีนอยู่แค่นิดเดียวค่ะพี่แก้มก็แบบว่าเอ้ยน้องแก้มสิอ่อนกว่าเราสองปีหรือว่าน่าจะรุ่นรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยแหละก็โดนกระเทยสาบกันสุดพลังค่ะ <laughs> ถามว่าเอาน้องแก้มมาคลางไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คลางนะคะสรุปแล้วน้องก็ยังไม่ได้คลางค่ะเราก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบว่าเออเสียดายนะน้องก็เป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงมีพลังแต่แบบมารอบนี้เนี่ยยังไม่ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่แต่คนที่รอดสุดในเพลงนี้คือใครคะน้องหวายค่ะแล้วก็น้องมิลลี่พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนหยุดแล้วนอนก่อนนะมึงนะอะไรอย่างเงี้ยพักก่อน MadamPam ก็พักก่อนนะคะกูก็โดนบ่นบ่อยๆว่าให้พักก่อนเพราะอะไรคะแก่ใกล้ตายแล้วนะคะอ่ะเขียนไปค่ะอ่าช่ำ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 แม่แม่เออแต่เราก็ชอบไงเพลงนี้เนี่ยกระเทยเนี่ยอยากฟังกันตลอดเลยนะชอบมากเพลงนี้เป็นเพลงที่กระเทยแบบว่า happy happy มากๆฟังแต่เด็กเต้นทุกวันวันหยุดก็ต้องเต้นแม่เห็นแล้วก็แม่ถูกใจมากถามว่าเพราะอะไรอ๋อลูกผอมเพราะอะไรเต้นอยู่แต่เพลงนี้แหละ <laughs> แต่สำหรับบอร์ดเพลงนี้บอกไว้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีเนี่ยดังในชั่วข้ามคืนไม่ว่าจะเป็นเพจใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่มีกระเทยเป็นเขาเรียกอะไรนะเจ้าของเพจหรือเป็นแอดมินกระเทยก็จะเอาออกมาพูดและกระเทยบอร์ดทีก็จะเอามาพูดและทุกคนก็ออกมาพูดและทุกคนก็จะย้ำว่ารอดหรือพังปังหรือเละเพราะอะไรอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่ในช่วงโควิดนะน้องนะเขาก็เลยทำแบบเอื่อยๆนิดนึงถ้าเกิดว่าทำเร็วเนี่ยรัฐบาลอาจจะออกมาบอกว่าเนี่ยปลุกระดมพลให้ไปผับไปบาร์ไปอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่าเพลงมันก็เลยเฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้า อะไรอย่างนี้ไงเพราะเขาให้กักตัวกันอยู่บ้านเขาเลยแบบว่าไม่ให้เพลงเร็วใช่ไหมคุณวิทย์
ใช่ครับ
เออแล้วพอเสร็จพอกูเปิดเพลงอันก่อนปุ๊บเฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา อ่ะพอมาอย่างนี้เนี่ยผับไหนก็ต้องเปิดนะคะแต่ถามว่า MadamPam เนี่ยเคยไปผงไปผับบ้างหรือเปล่าทั้งชีวิตเคยไปอยู่สามครั้งถามว่าครั้งแรกไปไหนอ๋อไปนั่งเฝ้าคุณวิทย์นะคะแอบตามคุณวิทย์ไปครั้งที่สองเนี่ยคือไปกับอีแจ๊ดนะคะช่วงแบบว่าอยากรู้อยากเห็นแต่จริงๆอะแม่เป็นคนไม่ให้ไปนะคะคุณแม่บอกว่าให้พักก่อนนะคะแม่บอกให้เธอพักผ่อนให้เธอนอนนอนอยู่บ้าน <laughs> ใครเห็นเนี่ยบอกว่า MadamPam อ่ะเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะสูบแต่บุรุษมีใครเชื่อบ้างไหมคะสัตว์ไม่มีสักคนหนึ่งนะคะหน้าตา MadamPam แรงขนาดนี้แต่งตัวเป็นกะหรี่ขนาดนี้แต่ถามว่าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เหรอคะจริงเหรอคะตอแหลอ่ะอีดอกกูผิดแล้วเหรอกูไม่สูบบุหรี่เนี่ยไม่เที่ยวคืนเนี่ยเออถ้าไม่นั้นอยู่กับผัวมาไม่ได้หรอกค่ะสิบหก สิบเจ็ดปีเนี่ยอ่าอ่ะและก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันต่อนะคะเราก็ปัดแก้มกันหน่อยถามว่าเพราะอะไรถ้าไม่มีแก้มเนี่ยก็อาจจะเป็นผีกันได้นะคะไม่สวยก็เป็นผีนะคะถ้าไม่เป็นผีก็ไม่ใช่คนค่ะเพราะอะไรคะ MadamPam เนี่ยแต่งหน้าเป็นใครคะตอนเด็กๆนะเราชอบเพลง สองพันสอง ราตรีมากซึ่งมีพี่แคทมียาย่าหญิงมีพี่เจนนิเฟอร์นะคะอ่ะเราใส่ส้มกับชมพูผสมกันแล้วพอเสร็จปุ๊บก็มีเบลกับวาวาไม่มีใครอยากเป็นเบลกับวาวาค่ะถามว่าเพราะอะไร <laughs> พี่เบลกับวาวาผมสั้นเป็นหัวโปก <laughs> กระเทยชอบเรียกกันว่าตั้งฉายาว่าหัวโปกเออพอหัวโปกเสร็จปุ๊บกระเทยไม่เอาค่ะกระเทยไม่ชอบนะคะแย่งกันเป็นแคทแคท around the clock อ่าพี่แคทค่ะพี่แคทดังมากสมัยนั้นอีกคนนึงที่อยากเป็นใครคะเจนนี่ค่ะเจนนิเฟอร์อ่าก็คุณเป็นคุณแม่ไปแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยอยู่กับพี่อั๋นเขาก็เป็นแฟนกันนะคะแล้วก็แต่งงานไปอยู่เมืองนอกกันเรียบร้อยแล้วมีชีวิตที่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาติดขนตากันนะคะเราปัดมาคาร่าแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ติดขนตาค่ะขนตาสวยแบบผิดผีปลุกความเป็นหรี่ในตัวคุณด้วยแบรนด์ชิชิฮิฮิปิปิ <laughs> ทำมาจากขนอมอยลูกมิ้งแท้ไม่สวยก็เป็นผีไม่เป็นกะหรี่ก็เป็นคนอ่ะ <laughs> แบรนด์นี้เนี่ยมีอยู่แบรนด์เดียวเนี่ยแหละอ่ะอ่ะพี่นันทนาการมาให้กูเนี่ยแหละติดไปค่ะตอนแรกติดขนตาล่างก่อนนะคะเราเอาขนตาบนที่สั้นที่สุดค่ะมาเป็นขนตาล่างอืมถามว่าเพราะอะไรอ๋อขนตาบนไม่มีอีกขนตาล่างไม่มีนะคะที่ยาวๆอย่างนี้อ่ะผิดไหมคะไม่ผิดค่ะอย่าเสือก <laughs> แล้วเล่าต่อพอเสร็จปุ๊บอีแจ็คอีแจ๊คแจ็คเนี่ยเขาก็จะเป็นเจ้าของวิทยุนะคะเพื่อนสาวจะเป็นเจ้าของวิทยุจะสามารถได้เลือกก่อนว่าเป็นใครนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในรุ่นเทปคลาสสิก <laughs> นางแจ็คก็ได้เลือกก่อนนะคะพอหลังจากนั้นคนที่เต้นเก่งที่สุดนะคะในทีมก็จะเป็นอีแจ๊ดอ่ะติดไปเลยค่ะขนตาแบบสวยแบบผิดผีนะคะเพราะยี่ห้ออื่นก็ไม่ทำกันมานะคะสวยแบบผิดผีขนาดนี้นะคะต้องชิชิเท่านั้นอีแจ๊ดก็จะได้เลือกเพราะว่าแจ๊ดเป็นคนสอนเต้นนะคะแจ๊ดก็จะได้เลือกแจ๊ดก็จะเป็นเจนนิเฟอร์แล้วพอเสร็จปุ๊บเหลือคำตอบสามคนสุดท้ายเนี่ย <laughs> จะมีพี่เบลหวาหวาแล้วก็มียาย่าหญิงเออกูเป็นยาย่าหญิงก็ได้ตอนนั้นกูก็ไม่อยากเป็นยาย่าหญิงเพราะอะไรยาย่าหญิงก็ผมสั้นก็หัวโปกเหมือนกัน ยาย่าหญิงก็คงเกลียด MadamPam นะคะหญิงรัฐานะคะตอนนี้เนี่ยอ่ะโอเคกูยอมเป็นยาย่าหญิงเพราะปังสุดนะคะณจุดจุดนี้นะคะหน้าสวยสุดแล้วอ่ะยอมก็ได้อะไรอย่างนี้ไอตอนนั้นก็ทะเลาะกันแต่ทุกวันนี้เนี่ยเมื่อกี้สไปสไปไงที่ไหลกว้างน้องสไปบาบาบีเอ้ยตั้งตั้งคอมเมนต์ว่าอ่ะจองแล้วนะฉันเป็นหวายแล้วคุณล่ะอยากเป็นใครกระเทยก็เลือกกันสุดพลังกูก็เลยเม้นไปเลยค่ะว่าอ๋อเดี๋ยวกูเป็นแก้มเองก็ได้เพราะไม่มีใครเลือก <laughs> ไม่ต้องแย่ง <laughs> อีกแล้วเหรอ MadamPam จินนี่จ๋าก็มาแล้วนะจ๊ะ อ่ะถ้าเราทาปากนูดเลยเนี่ยอาจจะเบาไปนะคะเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะใช้สีอะไรตอนแรกว่าจะทาสีแดงพอทาสีแดงปุ๊บไม่น่าจะเลิศเราก็จะมาใช้สีส้มๆที่เราทาอยู่ประจำเนี่ยแหละสีนี้ค่ะรอดทุกงานค่ะเพราะอะไรคะมีอยู่แท่งเดียว <laughs> ที่เราไม่อยากทำงานเบื้องหลังเป็นหลังกองถ่ายเพราะอะไรช่างแต่งหน้ากองถ่ายเหนื่อยนะเลิกเที่ยงคืนตีห้านี่ต้องไปทำงานแล้วนะคะคุณขาและยังดีไม่ดีเนี่ยดารามาสายเหนื่อยตื่นไม่ไหวก็ต้องไปนอนคอยค่ะถ้าช่างมาช้าเนี่ยมึงโดน standby นะคะให้ได้ค่ะมึงต้องนั่งรอเขาค่ะห้ามนะคะทุกคนขาห้ามที่จะไปสายเด็ดขาดเคย MadamPam เคยไปตบกับผู้เขาเรียกอะไรนะผู้กำกับมีอยู่ครั้งหนึ่งเยี่ยมากไปแต่งโฆษณาไปแต่งโฆษณาอะไรคะ แป้งนาวฮาวแป้งนาวฮาวขายอยู่ที่นุ่นพม่าแล้วก็ไปแต่งน้องโบยูดาราดังที่นั่นตอนนี้มีลูกมีผัวไปเรียบร้อยแล้วตอนนั้นกูยังผอมอยู่น้ำหนักเพิ่งหกสิบกิโล <laughs> ก็ไปแบบสวยๆไงก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำโน่นอีดอกบอกกูแต่ง skincare กูก็เอางานผิวผิวเลยผิวสวยๆไม่เอาเข้มแต่งเสร็จผู้กำกับบอกว่าตัวประกอบเด่นกว่าค่ะ กูทำไงอ่ะรู้สึกแย่ไหมล่ะก็ถ้าบอกให้กูแต่งให้สวยก็คือจบก็คือจบนะคะอีผู้กำกับก็บอกไม่เคลียร์ไงจะเอาใสๆกูก็แต่งให้ใสๆอีสัตว์พอแต่งใสๆเสร็จเออก็ไอ้ชอบไอ้ชอบมึงจะเอายังไงกูก็ไปเติมอีกอะไปเติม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 ใหม่เติมเสร็จปริมาณของ MadamPam ก็คือสวยพอสวยคือจบนะคะเพราะอะไรคะตัวประกอบเสือกสวยนะคะแหมเลือกมาทำเหี้ยอะไรสวยๆเนี่ยมึงก็หน้าปุๆแบบกูก็ได้เออแต่งหน้าเป็นผีเข้มๆอย่างเงี้ยแล้วไปยืนอยู่ตรงกลางตรงนั้นน่ะอยู่ข้างๆน่ะน้องโบยู่ยังไงก็รอดเพราะอะไรก็มองกูเป็นผีอย่างนั้นแหละ แล้วกับผู้กำกับคนเดิมเนี่ยกูก็เหวี่ยงอยู่พักหนึ่งถามเพราะอะไรมันมีทั้งหมดสองบริษัทที่มาในงานครั้งนั้นนะคะอีหานี่เรื่องมากจริงๆเลยนะคะ <laughs> มีงานทำก็บุญแล้วนะคะ MadamPam ขานะขนาดนั้นตอนนั้นได้ค่าจ้างแค่ไม่เท่าไหร่เองถูกค่าตัวตอนนี้ขึ้นไปเป็นสิบเท่าแล้วอ่ะเราใช้สีเข้มนะคะทายขออากนิดนึงเออตอนนี้กูด่าได้กูเป็นดาราใหญ่แล้วเพราะกูมีช่องตัวเองเป็นผู้กำกับเองทำเองหมดทุกอย่าง ด่าได้ production กูก็ทำเอง <laughs> ไม่กลัวว่าจะไม่มีใครจ้างเพราะกูทำของกูเอง <laughs> <laughs> นะคะอีผู้กำกับมึงจำไว้นะที่มึงด่ากูวันนั้นเนี่ยกูจำได้หมดอย่าให้กูเจอนะ <laughs> แต่กูจำหน้ามึงไม่ได้หรอกเพราะไม่อยากจำหัวกูน่าจำกว่าเยอะ อืมฉ่ำมากแม่แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นเนี่ยหวีผมแล้วนางให้ทำสวอนแล้วผมน้องเขาอะร่วงมาเส้นหนึ่งกูก็ฉีดสเปรย์อัดแล้วก็กิ๊บติดทำรอให้แห้งพอรอให้แห้งเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะมันกระเด้งกลับมาอีก เราก็เลยบอกว่าพี่คะมันทำไม่ได้เพราะผมน้องเนี่ยเขาสั้นแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีแบบจะงอยเล็กๆมีอยู่วิธีเดียวคือต้องเอามีดโกนเลยล่ะค่ะอีผู้กำกับปากหมาพูดว่าไงรู้ไหมคะเขาจ้างมึงไหมทำมึงก็ทำให้ได้โธ่อีสัตว์กระเทยแย่งผัวแม่มึงเหรอถึงไม่จงเกลียดจงซังกลัวอะไรขนาดนี้ ผู้กำกับคะ <laughs> จำหน้ากูไว้นะคะ MadamPam ค่ะ MadamPam คือ MadamPam ค่ะเจอนะคะอย่าให้กูเจอตัวนะคะผู้กำกับขาจัดไปเลยค่ะฟาดแรงๆค่ะตอนนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าแล้วนะคะไม่มีใครกล้าค่ะ ไม่มีใครกล้าตอบเหรอเปล่าไม่มีใครกล้าจ้างกูแล้วเนี่ย <laughs> อ่าและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้แพทที่ติดกับเสื้อผ้าหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่อ๋อร้านทำเล็บมีขายนะคะไปซื้อกันมาเนี่ยเป็นห่อเนี่ยแพมซื้อมาห่อละร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ซื้อที่สำเพ็งนะคะสองไซส์เป็นสีรุ้งย้ำว่าเป็นสีรุ้งนะคะจะเกิดกว่านะคะถ้าไม่เกิดก็ตายไปเลยนะคะมีอยู่สองอย่าง <laughs> อ่าแล้วก็กาวติดขนตาปลอมอ่าแล้วเราก็จะจิ้มไปอันนี้อันเม็ดใหญ่นะคะเราจะติดกันที่หัวคิ้วเออเก๋ๆแปลกๆสวยๆไม่ได้แดกแปลกๆได้นะคะอ่ะเออใหญ่ๆอย่างนี้สิเนี่ยเห็นปะเห็นปะอ่ะมันต้องอย่างนี้แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าการที่เราวีเราเหวี่ยงเราเล่าให้ฟังเนี่ยเราเล่าประสบการณ์นะก็เอาวงการบันเทิงอะนะเราก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะคะทุกคนค่ะก็วงการบันเทิงอะค่ะก็คือวงการบันเทิงเอ๊ะ MadamPam คะงงดีแท้เรามาติดเพชรกันที่กลางตานิดนึงแล้วก็ติดกันไปเรื่อยๆติดกันไปเยอะๆเลยค่ะแล้วกูติดได้เต็มปากด้วยนะคะจะได้หนักปากจะได้พูดไม่มากนะคะ อ่าพยายามอย่าให้ติดขนตาค่ะเพราะตอนนี้ติดขนตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเอาเป็นว่าเพชรเนี่ยติดสุดท้ายเพื่อนเลยนะคะอย่าไปยุ่งอย่าไปเสือกอย่าไปติดทีหลังทีก่อนทีหน้าทีหลังอะไรก็ว่าไปนะคะเดี๋ยวเราเม็ดเล็กๆเนี่ยติดกระจายกระจายใต้ดวงตานิดนึงติดข้างๆเดียวเก๋ๆไหมเออแล้วก็เป็นเทรนไงแล้วแม่ๆทั้งหลายเนี่ย <laughs> กระเทยก็ร้ายทำแบบว่าทำ ad ทำโฆษณาทำเล่นกันอะเอารูปแม่ๆทั้งหลายที่แบบว่าเจนนิเฟอร์ยาย่าหญิงอย่างนี้บอกยินดีกับความสำเร็จด้วยนะคะ <laughs> อีดอกอีกระเทยร้ายมากนะคะโดนกระเทยแกงอีกแล้วนะคะส่วนใครที่ไม่อินเนี่ยก็ก็ไม่รู้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้สาวๆกันไปแล้วกันเขาก็ตั้งใจทำงงทำงานกันเนาะเราก็ไม่อยากจะไปแบบว่าซ้ำเติมเขาแต่ถามเราชอบไหมอ๋อไม่ชอบค่ะ <laughs> ไม่อินไม่อินไม่ใช่ไม่ชอบแต่ก็สนุกดีเหมาะสำหรับฟังกักตัวแล้วพอเสร็จปุ๊บพอง่วงแล้วปุ๊บมึงก็นอนได้เลยนะคะเปิดเพลงนี่กล่อมเลยค่ะ สองพันสอง ราตรีสวัสดิ์ <laughs> นะคะเอาแต้มไปเรื่อยๆแต้มไปจนกว่าจะหมดนั่นแหละ ลุคนี้นะคะเขาเน้นความเก๋ค่ะเขาไม่เน้นความแก่ค่ะ MadamPam จัดด่ากูแก่นะกูตบนะ <laughs> นะคะเอาติดไปที่ตรงกลางตาได้ค่ะอ่ะเก๋ๆงบเราไม่อั้นนะคะติดไปเลยค่ะอ๋ออ๋ออ๋อแขกๆก็ต้องติดที่จมูกด้วย เขาบอกอาหรับก็คืออาหรับนะคะไม่ใช่แขกค่ะจินนี่จ๋ามาจากอาหรับค่ะ อ่ากูติดมาเป็นแกนดั้งเลยดีไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเออก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวไปติดเพิ่มก่อนแพทยังเหลือ <laughs> เติมจนกว่าจะไม่มีที่จะเติมนะคะอ่าเอาละค่ะและตอนนี้นะคะอยู่ในเวอร์ชั่นแต่งองค์ทรงเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรามาใช้ แฮชาโดว์ ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทที่ MadamPam ขายนี่แหละค่ะแต้มไปที่หนังหัวเลยนะคะแต่ไม่ต้องทาถึงหนังนะคะ <laughs> อ่ะเปิดเมง เมงจ่ายสักขนาดนี้อ่ะก็แต้มไปค่ะแต้มไปนะคะอย่าได้หยุดค่ะอ่ะความโป๊ะจะไม่อยู่ในตัวเราเด็ดขาดนะคะสองพันสองราตรีสองพันยี่สิบเอ็ดราตรีสวัสดิ์ <laughs> เพราะอะไรคะอ๋ออัดตอนตีสองค่ะอืมดู ปัวไม่แม่ หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาว สองพัน ปีอย่าง MadamPam นะคะอีกสองปีก็ใกล้ใกล้ลาบวชแล้วนะคะสองพันยี่สิบเอ็ดลาบวช <laughs> หรือสองพันยี่สิบเอ็ดราตรีสวัสดิ์ใครชอบเวอร์ชันนี้ก็เม้นกันมาหรือใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะเอาเป็นว่า MadamPam ก็ยังรักเวอร์ชันสองพันสองราตรีเช่นเดิมนะคะไม่ว่าเป็นอะไรทั้งหลายก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในช่วงยุคโควิดนะคะบอกแล้วเนี่ยเพลงนี้ก็เอาไว้เต้นตอนกักตัวเอออย่าให้มันเกินไปนายกบอกเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ MadamPam สวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย